คุณอย่าไปแทรกเขาสิ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ หาสาระยืนยังเซ วันนี้เมนูมาสายครับผม <laughs> ติดตามครับ นี่นะครับ เมนูมาสายก็มี ต้มปลา <laughs> ที่ประมาณอีกสักหน่อยก็ประมาณเอาไอ้สไลด์มาด้วย <laughs> ประมาณนี้ครับนี่ครับ อยู่กับลูกพี่นะครับผมนี่คือลูกพี่ อันนี้คือลูกพี่ผมนะครับ นี่ก็สองคนลูกพี่ผมนะครับ
ครับผม
นี่ทำงานอันนี้ด้วยกันนะครับ นี่ชมบรรยากาศรีวิวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกไก่นะครับ <laughs> คอกไก่
ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งคือเล้า
เล้าไก่คอกไก่ชนนะครับเล้าไก่ชน
พวกเราจะกิน
อันนี้คือสนามไก่ซ้อมไก่นะครับ
แบบสไตล์เล้า ครับผม
นี่ครับผม
ไก่ตัวละเป็นแสนใครสนใจก็ แท็กมาได้นะครับ
นี่ นี่ครับลูกพี่ผมจัดการเลยครับ คือไก่ตัวเป็นแสนมีพม่า มีก๋อย
อ่า
แม่เสลียง
อืม
แล้วก็ไก่ใต้ ไทยร้อยเหรอไทยร้อยใต้เหรอลูกพี่
อะไรนะ
ไทยร้อยใต้
ก็จะมีไอ้ตีนมังกร
อ๋อ
หนึ่งดำไส้ง่อน
มีหลายรูปแบบนะครับ
หลายรุ่นครับ ไข่ขาย500 บาทครับ
ครับผม
ครับผม
ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ
แต่
ติดต่อพี่เอคนนี้ได้ครับ
เฮียเอก
ติดตามมา
เฮียเอกพัทยา
ติดต่อผมได้เลยนะครับ
ผ่านทาง
แล้วใครสนใจหมูปิ้งนะครับ หมูปิ้งพัทยาที่เด็ดที่สุดนะครับ นี่ครับ นี่ลูกพี่ผมจัดการครับผม ไม้ไม่แพงครับ ไม้ละ10 บาท กินอิ่มเต็มท้องครับผม นี่เด็ดๆครับ ไม้ละ10 บาท แต่คุณต้องซื้อข้าวเหนียวด้วยนะครับ ถ้าไม่ซื้อข้าวเหนียวนี่ไม่อิ่มนะครับผม <laughs> อันนี้ครับ
อ่า ยาระบายอ่อนๆหรือเปล่าครับ
ก็มีส่วนครับ แต่เพื่อนๆก็ต้องลองเองนะครับนี่ลูกพี่
อ่าโอเคโอเค ครับครับครับอืมอืม
ปล่อยมุกให้นะครับ
นะครับโปรโมทอาหารก่อน โอเค
นี่ครับ นี่คือต้มปลา
จริงๆจริงๆอร่อยมากนะฮะ
มันอร่อยจัดนะครับถึง ต้องถามคนชิม
อร่อยมากครับ
คนกินทีแรก
อร่อยมากครับ
ครับผม
นำเสนอครับ
EP นี้ไม่มีสาระอะไรเลยใช่ไหม
ครับนี่คือ EP ที่ไร้สาระ
แต่อยากนำเสนอ
<laughs> นะครับ
อยากนำเสนออยากนำเสนอก็คือ
อยากนำเสนอคือ
สำรวยมาเที่ยวพัทยาก็เลย
วันนี้
ได้พบปะ meeting กันนิดนึง
ครับผม
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับลูกพี่
ครับผม
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้หาสาระ
ยืนยังเซ
ยืนยังเซด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเคเฮ้ ครับ